ฟังจากน้ำเสียงของผมเนี่ยน้องพอจะเดาออกไหมครับว่าผมเนี่ยเป็นหวัดอีกแล้วครับ นี่แหละครับคือพลังแห่งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่น้องไม่ต้องเป็นห่วงผมไปหรอกครับ เอาเวลาไปห่วงตัวเองดีกว่า ได้ยินข่าวว่าจะสอบแล้วอย่างนั้นเหรอมัวชักช้าอะไรกันอยู่ล่ะ ตั้งใจเรียนกันหน่อยสิ I know physics a little ตอนที่ 12 เสียง part ที่ 2 การสั่นพ้องของเสียง ไม่ต้องอารัมภบทให้มากความครับ รู้ว่าใกล้สอบกันแล้ว ดังนั้นตัดเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันเลยดีกว่า เนื้อหาในวันนี้คือปรากฏการณ์การสั่นพ้องของเสียงหรือว่า resonance ครับ มันคือปรากฏการณ์ที่ความถี่ภายนอก มีค่าตรงกับความถี่ธรรมชาติของวัตถุที่เราสนใจครับทำให้วัตถุที่เราสนใจนั้นเกิดการสั่นครับ ยกตัวอย่างเช่น เส้นลวดเส้นหนึ่งมีความถี่ธรรมชาติอยู่ 100 เฮิรตซ์ถ้ามันวางอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเสียงภายนอกความถี่ 100 เฮิรตซ์อยู่ในระยะที่เส้นลวดเส้นนี้ได้รับอิทธิพลเนี่ยเส้นลวดเส้นนี้จะเกิดการสั่นได้เองโดยไม่ต้องมีแรงภายนอกครับ ถ้าน้องมองผ่านๆเนี่ยจะคิดว่าเส้นเชือกเส้นนี้ผีเข้าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ครับ นี่แหละคือปรากฏการณ์ resonance โดยตัวอย่างที่ดีของความน่ากลัวจากปรากฏการณ์ resonance เนี่ยคือการพังทลายของสะพานทาโคมาในปี 1940 ครับ เป็นสะพานแขวนขนาดใหญ่ที่มีอายุการใช้งานเพียงแค่ 4 เดือนครับ ซึ่งได้พังลงเนื่องจากความถี่ในอากาศตรงกับความถี่ธรรมชาติของสะพานครับทำให้สะพานบิดงอไปมาเหมือนกับงูที่มีชีวิตอยู่เลยครับ ถ้ายังไงก็ลองไปหาคลิปดูนะครับ ยังมีพบเห็นได้ทั่วไปใน YouTube ครับ กลับมาที่เนื้อหาหลักของเราครับ การศึกษาเรื่องการสั่นพ้องของคลื่นเสียงเนี่ยจะศึกษาในวัตถุ 2 ชนิดครับ วัตถุชิ้นแรกคือเส้นลวดที่ขึงตึง ส่วนชิ้นที่ 2 คือหลอด resonance ครับ จะจำว่าเป็นหลอดธรรมดาก็ได้ โดยที่หลอด resonance ก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทครับ คือหลอดปลายปิดกับหลอดปลายเปิด เราจะมาเริ่มต้นการศึกษาการสั่นพ้องในเส้นลวดกันครับ โดยเส้นลวดที่เราจะใช้ในการศึกษาเรื่องการสั่นพ้องเนี่ยจะถูกขึงตึงไว้ทั้งสองฝั่งครับ โดยมีความยาวของเส้นลวดเท่ากับ L จากนั้นความถี่ภายนอกที่มีขนาดน้อยที่สุดที่ทำให้เส้นลวดเกิดการสั่นพ้องเนี่ยจะเรียกว่าความถี่มูลฐานครับ ซึ่งหน้าตาของการสั่นพ้องในเส้นเชือกด้วยความถี่มูลฐานเนี่ยจะมีหน้าตาเป็น1 loop หรือว่าคลื่นนิ่งครึ่งลูกคลื่นครับ โดยตำแหน่งที่เกิดการสั่นพ้องคือตำแหน่ง antinode ในคลื่นนิ่งครับ ดังนั้นจากภาพนี้แลมดาส่วน 2 จะมีค่าเท่ากับความยาวของเส้นลวดครับ ให้เราย้ายสมการจะพบว่าแลมดามีค่าเท่ากับ 2L ทีนี้เรากำลังหาความถี่มูลฐานของการสั่นพ้องในภาพนี้ใช่ไหมครับ จากสมการ v เท่ากับ f lambda ให้เราแทนแลมดาด้วย 2L และย้ายสมการเพื่อหาค่า f หรือว่าความถี่มูลฐานครับ เราจะพบว่าความถี่มูลฐานของการสั่นพ้องในภาพนี้มีค่าเท่ากับ f เท่ากับ v ส่วน 2L ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าความถี่ตัวนี้คือความถี่มูลฐาน หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 ครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมอาจจะสมมุติว่าความถี่ธรรมชาติมี 1 ค่าใช่ไหมครับ แต่นั่นเป็นเรื่องสมมติครับ เพราะความถี่ธรรมชาติในวัตถุที่แท้จริงแล้วมีหลายค่ารวมกันครับ ดังนั้นขอเชิญน้องๆพบกับความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 2 ครับ ซึ่งจะมีหน้าตาเป็นเส้นลวด 2 ลูปหรือว่าคลื่นนิ่ง 1 ลูกคลื่นครับ ดังนั้นความยาวคลื่นจึงมีค่าเท่ากับความยาวของเส้นลวดครับ 1L เท่ากับ1แลมดาทำให้ความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 2 มีค่าเท่ากับ v ส่วน L ครับ และเจ้าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 2 นี้มีอีกชื่อหนึ่งว่าโอเวอร์โทนที่ 1 ครับ ทีนี้น้องพอจะเดาออกไหมครับว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 หน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็น 3 ลูปแบบนี้ครับ วิธีการนับคลื่นนิ่งก็คือ 2 ลูปเท่ากับ1แลมดา และอีก1 loop เท่ากับ1ส่วน2แลมดาทำให้ความยาว L มีค่าเท่ากับ3ส่วน2แลมดาเมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะทำให้ความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 มีค่าเท่ากับ 3v ส่วน 2L ครับซึ่งเจ้าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 นี้จะมีอีกชื่อหนึ่งว่า overtone ที่ 2 ครับซึ่งความถี่ฮาร์โมนิกพวกนี้เราสามารถหาต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับเพราะอย่างที่บอกว่าความถี่ธรรมชาติที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ resonance เนี่ยจะเกิดจากความถี่ฮาร์โมนิกหลายๆค่ามารวมกันครับและถ้าเกิดเรานำสมการความถี่ฮาร์โมนิกหลายๆค่ามาเรียงต่อกันเนี่ยลองสังเกตดีๆครับว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยจะมีค่าห่างกัน v ส่วน 2L ในแต่ละฮาร์โมนิกครับซึ่ง v ส่วน 2L นี้จะมีค่าเท่ากับความถี่มูลฐานหรือความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 ดังนั้นความถี่ในแต่ละฮาร์โมนิกคือจำนวนเท่าของความถี่มูลฐานครับยกตัวอย่างเช่นความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 2 คือจำนวน 2 เท่าของความถี่ฮาร์โมนิกในลำดับที่ 1 หรือความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 และ 4 จะมีค่าเป็น 3 และ 4 เท่าของความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 ตามลำดับครับและด้วยความที่ว่ามันเกิดขึ้นในเส้นเชือกดังนั้นนอกจากอัตราเร็วจะเป็นสมการ v เท่ากับ f lambda แล้วจึงมีค่าเท่ากับ root t ส่วนมิวด้วยครับโดยที่ t ตัวนี้คือแรงตึงในเส้นเชือกมีหน่วยเป็นนิวตันและค่ามิวตัวนี้คือความหนาแน่นของเส้นเชือกมีสมการคือมวลต่อความยาวเชือกหรือว่า m ส่วน l ครับเราจะใช้สมการนี้หาอัตราเร็วของคลื่นในเส้นเชือกกรณีที่โจทย์ให้แรงตึงเชือกมาครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับข้อแรกครับเส้นลวดโลหะขึงตึงยาว 0.25 เมตรเกิดการสั่นพ้องที่ความถี่ต่ำที่สุดกับส้อมเสียงความถี่ 500 เฮิรตซ์จงหาอัตราเร็วของคลื่นในเส้นลวด สำหรับข้อนี้ลองจินตนาการตามดูนะครับเจ้าเส้นลวดความยาว 0.25 เมตรเนี่ยเกิดการสั่นพ้องที่ความถี่ต่ำที่สุดด้วยความถี่ 500 เฮิรตซ์ซึ่งการสั่นพ้องที่ความถี่ต่ำที่สุดเนี่ยคือความถี่มูลฐานหรือความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 ใช่ไหมครับแล้วหน้าตามันเป็นยังไงนะ มันก็เป็น1 loop แบบนี้ยังไงล่ะครับดังนั้นจากภาพนี้ความยาว L จะมีค่าเท่ากับแลมดาส่วน 2 เมื่อย้ายสมการแล้วจะได้แลมดามีค่าเท่ากับ 0.5 เมตรจากนั้นให้เอาไปแทนในสมการ v เท่ากับ f lambda ครับจะทำให้ได้อัตราเร็วคลื่นเสียงในเส้นลวดมีค่าเท่ากับ 250 เมตรต่อวินาทีครับ ข้อต่อมาครับสายโลหะขึงตึงยาว 0.5 เมตรทำให้เกิดความถี่ 2.2 กิโลเฮิรตซ์และ 2.64 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ฮาร์โมนิกที่อยู่ติดกันจงหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงอีกแล้วครับ สำหรับข้อนี้เราไม่รู้ครับว่าการสั่นพ้องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือฮาร์โมนิกลำดับที่เท่าไหร่แต่เรารู้แค่ว่ามันคือฮาร์โมนิกลำดับที่ติดกันและถ้าน้องยังจำกันได้น้องจะรู้ว่าความถี่ลำดับที่ติดกันเนี่ยจะมีค่าห่างกัน v ส่วน 2L ครับดังนั้นความถี่ 2.64 กิโลเฮิรตซ์และความถี่ 2.2 กิโลเฮิรตซ์จะมีค่าห่างกัน v ส่วน 2L ครับให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการโดยต้องอย่าลืมว่ากิโลเฮิรตซ์หมายถึง 10 ยกกำลัง 3 เฮิรตซ์เมื่อแก้สมการแล้วจะได้อัตราเร็วของคลื่นเสียงมีค่าเท่ากับ 440 เมตรต่อวินาทีครับ ข้อต่อมาครับส้อมเสียงตัวหนึ่งทำให้เกิดการสั่นพ้องที่ตำแหน่ง 115 365 และ 615 มิลลิเมตรตามลำดับถ้าอัตราเร็วของเสียงเท่ากับ 340 เมตรต่อวินาทีจงหาความถี่ของส้อมเสียงตัวนี้ครับ สำหรับข้อนี้ให้น้องลองวาดภาพในใจตามนี้ครับเส้นลวดความยาว L เราไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามันเกิดการสั่นพ้อง3ตำแหน่งดังนั้นภาพของคลื่นนิ่งจึงเป็นแบบนี้ครับและตำแหน่งที่เกิดการสั่นพ้องคือ115 365 และ615จากจุดเริ่มต้นของเส้นลวดครับดังนั้นถ้าเกิดเราลองวาดภาพตามคลื่นนิ่งภาพนี้ครับเราจะพบว่าการสั่นพ้องที่ตำแหน่ง115ไปจนถึงการสั่นพ้องที่ตำแหน่ง615จะมีค่าเท่ากับ1แลมดาครับดังนั้น1แลมดาจึงมีค่าเท่ากับ615ลบ115มิลลิเมตรซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 0.5 เมตรครับที่เหลือก็ง่ายแล้วครับแทนลงในสมการ v เท่ากับ f แลมดาย้ายข้างสมการเพื่อหาความถี่จะได้คำตอบเท่ากับ680 เฮิรตซ์ครับ สำหรับการสั่นพ้องในเส้นลวดก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าน้องเข้าใจทฤษฎีตรงนี้อย่างแจ่มแจ้งแล้วผมบอกเลยว่าการสั่นพ้องในหลอดปลายปิดและหลอดปลายเปิดเนี่ยทฤษฎีเดียวกันเลยครับโดยเราจะมาเริ่มต้นการศึกษาที่หลอดปลายปิดครับซึ่งจะมีลักษณะที่ปลายหลอดฝั่งหนึ่งเปิดและปลายหลอดฝั่งหนึ่งปิดโดยวิธีการวาดภาพคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นให้น้องทำความเข้าใจแบบนี้ครับฝั่งที่หลอดเปิดจะต้องมีเสียงดังตลอดเวลาครับจึงเป็นแถบของ antinode ส่วนฝั่งที่หลอดปิดคลื่นเสียงในอากาศจะไปกระทบกับผนังทำให้เกิดการกลับเฟสและหักล้างกันครับทำให้คลื่นนิ่งตรงผนังเกิดเป็น node เสมอดังนั้นความถี่มูลฐานหรือความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1จึงมีภาพเป็นแบบนี้ครับทำให้ความยาวของหลอดปลายปิดหรือว่าตัว L เนี่ยมีค่าเท่ากับแลมดาส่วน4ซึ่งผมจะขอดอกจันสีแดงตรงนี้เอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพราะตรงจุดนี้เองจะมีประเด็นให้อธิบายทีหลังครับจากนั้นเมื่อย้ายสมการจะทำให้แลมดามีค่าเท่ากับ 4L ให้เรานำไปแทนในสมการ v เท่ากับ f แลมดาครับจะทำให้ความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1หรือว่าความถี่มูลฐานมีค่าเท่ากับ v ส่วน 4L ครับภาพต่อมาของคลื่นนิ่งในฮาร์โมนิกลำดับถัดไปเนี่ยก็วาดด้วยกติกาแบบเดิมครับฝั่งหลอดปลายเปิดก็เป็น antinode และวาด loop ของคลื่นนิ่งให้ยาวกว่าก่อนหน้านี้และปิดจบฝั่งปลายปิดด้วย node ครับดังนั้นจากคลื่นนิ่งภาพนี้ L จึงมีค่าเท่ากับ3ส่วน4แลมดาเมื่อย้ายสมการแล้วจะทำให้แลมดามีค่าเท่ากับ4ส่วน3 L เมื่อนำไปแทนในสมการ v เท่ากับ f แลมดาเพื่อหาค่าความถี่ฮาร์โมนิกจะได้ค่าความถี่ฮาร์โมนิกมีค่าเท่ากับ 3v ส่วน 4L ครับเมื่อเปรียบเทียบกับความถี่ฮาร์โมนิกในลำดับที่1แล้วเนี่ยความถี่ฮาร์โมนิกในลำดับนี้จะมีค่ามากกว่าเดิม3เท่าครับดังนั้นความถี่ตัวนี้จึงมีชื่อว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่3แต่เป็นความถี่โอเวอร์โทนที่1ครับ ทีนี้ลองมาวาดภาพความถี่ฮาร์โมนิกลำดับถัดไปครับเริ่มต้นด้วย antinode ที่ฝั่งปลายเปิดวาดให้ยาวกว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่แล้วและจบด้วย node ที่ฝั่งปลายปิดจากภาพนี้จะทำให้ L มีค่าเท่ากับ5ส่วน4แลมดาเมื่อหาค่าแลมดาและแทนลงในสมการ v เท่ากับ f แลมดาแล้วจะทำให้ความถี่มีค่าเท่ากับ 5v ส่วน 4L ครับนั่นแปลว่าความถี่โอเวอร์โทนที่2นี้มีค่าเป็น5เท่าของความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1ดังนั้นมันจึงมีชื่อว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่5ครับดังนั้นเราสามารถสรุปได้ดังนี้ครับความถี่ฮาร์โมนิกในหลอดปลายปิดจะมีจำนวนเท่าจากความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1เป็นเลขคี่ครับ3 5 7 9อะไรก็ว่าไปแต่ยังเรียกโอเวอร์โทนที่1 2 3ตามปกติครับ อันดับต่อมาคือการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดกติกาการวาดภาพก็เหมือนกับท่อปลายปิดครับฝั่งที่เป็นท่อปลายเปิดจะวาดด้วย antinode ดังนั้นภาพของความถี่มูลฐานหรือฮาร์โมนิกลำดับที่1จึงเป็นแบบนี้ครับทำให้ค่า L มีค่าเท่ากับแลมดาส่วน2ย้ายสมการแล้วจะได้แลมดาเท่ากับ 2L แทนลงในสมการ v เท่ากับ f แลมดาจะได้ค่าความถี่มูลฐานมีค่าเท่ากับ v ส่วน 2L เป็นความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1ครับ ภาพของคลื่นนิ่งในความถี่ฮาร์โมนิกลำดับถัดมาก็ให้เริ่มต้นฝั่งปลายเปิดด้วย antinode วาดให้ยาวกว่าเดิมและปิดจบด้วย antinode ในฝั่งปลายเปิดอีกฝั่งหนึ่งครับทำให้ค่า L มีค่าเท่ากับ1แลมดาย้ายสมการแล้วจะทำให้ความถี่มีค่าเท่ากับ V ส่วน L ซึ่งมีค่าเป็น 2 เท่าของความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่1ครับทำให้ความถี่ตัวนี้มีชื่อว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่2หรือว่าโอเวอร์โทนที่1ครับ ส่วนคลื่นนิ่งในความถี่ฮาร์โมนิกลำดับถัดไปก็กติกาตามเดิมครับทำให้ค่า L มีค่าเท่ากับ3แลมดาส่วน2แทนลงในสมการแล้วจะทำให้ความถี่มีค่าเท่ากับ 3v ส่วน 2L ดังนั้นความถี่ฮาร์โมนิกตัวนี้จึงมีค่าเป็น 3 เท่าของความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 จึงมีชื่อว่าความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 หรือว่าโอเวอร์โทนที่ 2 ครับซึ่งจะมีลำดับฮาร์โมนิกเหมือนกับการสั่นพ้องในเส้นลวดครับ เอาล่ะกลับมาที่ความถี่ฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 หรือที่ดอกจันเอาไว้ครับในการทำโจทย์ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ใช้ข้อมูลฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 ในการคำนวณครับเพราะข้อมูลในฮาร์โมนิกลำดับที่ 1 นี้มีความคลาดเคลื่อนสูงมากครับทำให้ค่า L ในส่วนนี้จะไม่เท่ากับแลมดาส่วน 4 เสมอไปดังนั้นจงระวังเอาไว้นะครับ อันดับถัดมาเรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับจากการทดลองเรื่องการกำทอนของเสียงโดยใช้หลอดกำทอนพบว่าเกิดการกำทอนครั้งแรกและครั้งที่ 2 ที่ระยะ 0.15 เมตรและ 0.5 เมตรจากปากท่อตามลำดับถ้าอัตราเร็วของเสียงในขณะนั้นเท่ากับ 350 เมตรต่อวินาทีจงหาความถี่ของคลื่นเสียงที่ใช้ในการทดลอง สำหรับข้อนี้มี 2 ประโยคที่น้องควรจะต้องรู้จักครับการกำทอนหมายถึงการสั่นพ้องตามที่เราเรียนกันนั่นแหละครับส่วนหลอดกำทอนหรือว่าหลอด resonance เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเรื่องเสียงครับโดยก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปคือหลอดปลายปิดที่มีความยาวคงที่ครับดังนั้นการจะทำให้เกิดการกำทอนหรือฮาร์โมนิกลำดับถัดไปได้จะต้องให้ความถี่เสียงที่มากขึ้นเป็นจำนวน 3 เท่า 5 เท่า 7 เท่าของความถี่มูลฐานครับแต่เจ้าหลอดกำทอนหรือหลอด resonance เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองในหลอดปลายปิดครับเพียงแต่ว่าเราจะให้ความถี่เสียงคงที่และทำการเคลื่อนที่ฝั่งปลายปิดของหลอดให้เคลื่อนที่ออกไปครับซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งถัดไปโดยไม่ต้องเพิ่มความถี่เสียงครับดังนั้นที่โจทย์บอกว่าเกิดการกำทอนครั้งแรกที่ระยะ 0.15 เมตรภาพจะเป็นอย่างนี้ครับและการกำทอนครั้งถัดไปที่ระยะ 0.5 เมตรภาพจะเป็นอย่างนี้ครับดังนั้นจากสมการ v เท่ากับ f lambda เรารู้ค่า v อยู่แล้วและเรากำลังจะหาค่า f สิ่งที่เราจะต้องทำก็มีเพียงแค่หาค่า lambda จากภาพนี้ให้ได้ครับแต่น้องยังจำได้ไหมครับว่าการกำทอนครั้งแรกเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ใช้ข้อมูลส่วนนี้ครับเพราะมันมีค่า error ค่อนข้างเยอะดังนั้นเราจะหาความยาวคลื่นจากข้อมูลในส่วนนี้ครับซึ่งมีความยาวเท่ากับ 0.5 ลบ 0.15 เมตรเท่ากับ 0.35 เมตรและจากภาพคลื่นนิ่ง1ลูปตัวนี้มันมีความยาวเท่ากับแลมดาส่วน2ครับดังนั้นแลมดาส่วน2จึงมีค่าเท่ากับ 0.35 เมตรทำให้แลมดาของเรามีค่าเท่ากับ 0.7 เมตรครับเมื่อแทนลงในสมการเพื่อหาความถี่แล้วจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 500 เฮิรตซ์ครับเอาล่ะจากโจทย์ข้อนี้พอจะเข้าใจการไม่ใช้ข้อมูลการสั่นพ้องครั้งแรกแล้วใช่ไหมครับ ข้อต่อมาครับส้อมเสียงอันหนึ่งเคาะเหนือท่อ resonance เกิดเสียงดังครั้งแรกเมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อ 17 เซนติเมตรและดังครั้งที่ 2 เมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อ 53 เซนติเมตรจากนั้นใช้ส้อมเสียงอีกอันหนึ่งที่มีความถี่ 450 เฮิรตซ์ทำให้เกิดเสียงดังครั้งที่ 2 เมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อ 59 เซนติเมตรและดังครั้งที่ 3 เมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อ 99 เซนติเมตรจงหาว่าส้อมเสียงอันแรกมีความถี่เท่าไหร่ครับ เอาล่ะน้องอาจจะสงสัยครับว่าการทดลองกับหลอด resonance เนี่ยน้ำมันมาเกี่ยวอะไรด้วย ให้น้องจินตนาการแบบนี้ครับว่าน้ำเนี่ยคือฝั่งปลายปิดของหลอดปลายปิดครับพูดง่ายๆก็คือหลอด resonance ที่ขยับฝั่งปลายปิดได้เหมือนข้อที่แล้วเลยครับทีนี้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยเรามีส้อมเสียง 2 อันครับอันแรกทำให้เกิดเสียงดังครั้งแรกและครั้งที่ 2 เป็นระยะ 17 เซนติเมตรและ 53 เซนติเมตรดังนั้นภาพจะต้องเป็นอย่างนี้ครับเกิดเป็น overtone ลำดับที่ 1 หรือว่าฮาร์โมนิกลำดับที่ 3 ซึ่งเมื่อเราละเว้นข้อมูลการเกิดเสียงดังครั้งแรกออกไปเราจะพบว่า loop นี้มีค่าเท่ากับ lambda ส่วน 2 ซึ่งจะเท่ากับ 53 เซนติเมตรลบ 17 เซนติเมตรเท่ากับ 36 เซนติเมตรครับ เมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ 72 เซนติเมตร เมื่อเราจะนำไปแทนในสมการ v เท่ากับ f lambda เพื่อหาค่า f เนี่ย เราดันไม่รู้อัตราเร็วของคลื่นเสียงครับ ดังนั้นข้อมูลชุดที่ 2 ที่ใช้ส้อมเสียง 450 เฮิรตซ์เนี่ย มีไว้เพื่อให้เราหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าเกิดเสียงดังครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ดังนั้นภาพของคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องเป็น overtone ที่ 2 หรือฮาร์โมนิกลำดับที่ 5 ครับ เพราะว่ามีเสียงดังในครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เกิดขึ้น แต่ครั้งที่ 4 นี่ไม่ควร ดังนั้นระยะห่างระหว่างครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เนี่ยคือภาพใน loop นี้ครับ มีค่าเท่ากับ 99 เซนติเมตรลบ 59 เซนติเมตรเท่ากับ lambda ส่วน 2 เมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ 80 เซนติเมตร จากนั้นแทนความยาวคลื่น 80 เซนติเมตรและความถี่ 450 เฮิรตซ์ลงไปในสมการ v เท่ากับ f lambda จะได้อัตราเร็วของคลื่นเสียงณขณะนี้มีค่าเท่ากับ 360 เมตรต่อวินาที ทีนี้ก็จบแล้วครับนำอัตราเร็วเสียงตัวนี้แทนลงไปในสมการการทดลองกับส้อมเสียงอันแรก จะทำให้ความถี่ของส้อมเสียงอันแรกมีค่าเท่ากับ 500 เฮิรตซ์ครับ มาดูกันที่ข้อสุดท้ายครับ หลอดกำทอนปลายเปิด 2 ข้าง เกิดกำทอนกับคลื่นเสียงความถี่ 350 เฮิรตซ์ภายในหลอดจะมีตำแหน่งบับกี่ตำแหน่ง ถ้าหลอดมีความยาว 1.5 เมตร และอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่ากับ 350 เมตรต่อวินาที สำหรับข้อนี้ครับหลอดมีความยาว 1.5 เมตร แต่เราไม่รู้ภาพของคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นจากสมการ v เท่ากับ f lambda ให้เราแทนสมการเพื่อหาค่า lambda ครับ จะทำให้ lambda มีค่าเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้นให้เราลองวาดภาพคลื่นนิ่ง1 lambda ลงไปในหลอดปลายเปิดครับ โดยเริ่มจากการวาด antinode ลงไปก่อน และภาพของคลื่นนิ่ง1 lambda จะเป็นแบบนี้ครับ แต่นี่เราเพิ่งวาดภาพไป 1 เมตร ยังไม่ครบ 1.5 เมตร ตามความยาวหลอดครับ ซึ่งขาดไปอีก 0.5 เมตร ก็ให้เราเอาครึ่งหนึ่งของภาพนี้วาดต่อไปอีกครับ มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งส่วนสุดท้ายของคลื่นที่อยู่ฝั่งปลายหลอดก็เป็น antinode พอดี ดังนั้นภาพนี้ถูกต้องครับ และจากภาพนี้จะมีจุดเกิดบับหรือ node อยู่ 3 ตำแหน่งครับ ดังนั้นตอบ 3 ตำแหน่งครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part ที่สนุกสุดๆของเราสำหรับโจทย์ในเรื่องนี้สนุกมากครับ ถ้าน้องเข้าใจกติกาการเล่นเกม น้องสนุกกับเรื่องเสียงไหมไม่รู้แต่ผมเสียงหมดไปแล้วครับ ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ ดังนั้นในวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้รีบปั่นในคลิปถัดไป สวัสดีครับ